สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ ไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ไปไหน ช่วงโควิดหยุดอยู่บ้านจ้ะ หากินตามท้องไร่ท้องนาตามป่าเขานะคะ
ถ่ายวีโอเหรอ นี่ค่ะจะมา เล่นน้ำกันค่ะ มาหาแบบ หาเขียดด้วยนะคะ
มาหาแมงดาฮะ
มาหาแมงดาค่ะ
เนี่ยแมงดา
แล้วตอนเย็นนะคะ
แล้วไม่เคยเห็น
ตอนเย็นหรือดึกๆนะคะ เดี๋ยวเรามาหาเขียด
เออ นี่ค่ะแล้วหลังจากนั้นใช่ไหม ครับเรากำลังจะหาอยู่ครับ
หาเขียด
ป้าป้า
แต่ก่อนจะไปหาเขียดหาแมงดานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ หาแมง
ข้างหจะเป็นน้ำนะครับ
พาเด็กๆมาเล่นทุ่งนานะคะ วันนี้
ใช่แล้ว
มาฝึกเรียนรู้โลกข้างนอกนะคะ หาประสบการณ์ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ
นี่ทางนั้นคือทางที่เราเคยไปไง
ไปส่วนแล้วไป ไปต่อค่ะ
เฮ้ยแมงดาตาย
เจอปู จับจับจับมา
เจออะไรนะ
ปูค่ะ
ระวังมันหนีบมือนะคะ
ปูตายครับ
ยังไม่ตายค่ะ
ไหน
เหมือนเร็ววะ
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วค่ะ
อ๋อ
เนาน้องวะ
ปูตาย
เนี่ย
โทรไปหากันลูก
เออ ก็ดี
โอ้
โอ้
โห
บูจ้า
ให้มันเดินเอง
บูจ้า
ให้มันเดินเอง
เป็นไร
ให้พี่โชคนำทางโมยา นะคะเราเจอไข่แล้วนะคะ
อ๋อ
ไข่แมงดาละไข่แมงดา
พวกไข่
โอ้เจอไข่แมงดาแล้วนะคะ
นี่ นี่ค่ะไข่มันนะคะ
แต่หาตัวไม่เจอนี่เห็นไหม ได้มาแล้ว แต่หาตัวไม่เจอ
หาตัวยากมากเลยนะคะ
อ่า ค่ะเดี๋ยวเราไปหากันต่อเลยค่ะ
เอาใส่ถุง ใส่ถุงใส่ถุง
หาง่ายๆครับเพราะต้องอยู่น้ำลึกแล้วก็ตื้นนะครับ
อืม
มันต้องอยู่แบบเกาะเฟียงไว้นะคะ เหมือนที่เราแบบเกาะเฟียงดูฟางนะคะ เหมือนที่เราโชว์ให้ดูตอนนั้นนะคะ
ต้นหญ้า อืม
ค่ะเขาจะว่า
เราจะมาแข่ง
แมงดา
หาแมงดากันนะคะ วันนี้
ได้แมงดา
วันนี้เราจะมาแข่งหาแมงดากันค่ะ หาแมงดาแข่งกันนะคะ
หา ไข่ หาทั้งไข่แมงดาหาทั้งตัวนะคะ
ใช่
นอกเจอไข่ไปหนึ่งไข่เลยนะคะไม่เจอ
ตอนนี้นโมได้หนึ่งแต้มแล้วนะคะ นโมเจอไข่ไปแล้วหนึ่งอัน แล้วเรามาดูกันว่าพี่นกยูงจะตีไข่แตกหรือเปล่านะคะ
อะไรนะคะ
นกยูงจะตีไข่แตกไหมนโมได้ไปหนึ่งแต้มแล้วพี่ยูงจะได้สักแต้มไหมมาดูกันค่ะ
ได้ค่ะ
โอ้ว้าวนโมได้สองแต้มแล้วค่ะทุกคนนี่นโมเจออีกแล้วนะคะ เก่งมากๆเลยไหนไหนไหนให้ให้ให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิ
และ
นโมเจอยังไงลูกตอนที่เจอ
มันเอียงอยู่แล้วผมก็เห็นแล้วผมก็หยิบ
อ๋อ ครับไข่มันจะอยู่เหนือน้ำใช่ไหมคะ
หนูยังไม่ได้สักอัน
อืม
น้องได้ไปสองแต้มนะคะ
ค่ะพี่ยูงยังเป็นศูนย์อยู่นะคะตอนนี้ ไข่แมงดามันจะอยู่เหนือน้ำนะคะ
แล้วนะคะ
เราได้ตัวแล้วนะคะ
ทุกคน โอ้ยมันกัดด้วยอ่ะ
กัดมือ
ต้องระวังนะคะเนี่ยจับแมงดาต้องระวังค่ะทุกคน ระวังมันกัด
อย่าไปจับตรงปากมันค่ะ อย่าไปจับตรงปาก
โอ้ได้มาแล้วหนึ่งตัวได้นี่
เก็บไข่มาสองอันได้หนึ่งตัวค่ะ เลือดออกเลยเหรอคะ
ค่ะปวดมากเลยเดี๋ยวแมงดากัดแบบปวด
ปวดมากเลยนะคะไม่ใช่เหรอ
อ้าวแม่ก็ได้หนึ่งแต้มแล้วนะ
หนูได้ศูนย์แต้ม
ค่ะสำหรับ challenge วันนี้นะคะ หาแมงดา สรุปแล้วได้แมงดาหนึ่งตัวค่ะ
สำหรับ challenge วันนี้นะสำหรับวันนี้นะคะ challenge วันนี้นะคะ เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ